เจ้ากบ กบตัวบักใหญ่เลย
แม่นบ่เฒ่า เรียบร้อย แม่นอีหลีบ่
เออ
เดี๋ยวตั๋วข่อยได้
โอ้ย บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว คันได้เด้อ
ฮะ ว่าไหนล่ะ ได้อะ
ข่อยให้เงินเจ้า 1,000 เลย 1,000
อีหลีติ
แม่น
แต่ว่าคันบ่ได้เด้
คันบ่ได้
เออ
อย่าสิลักเงินอีก สินับไว้เม็ดทุกบาทเลย ลักยามใดก็สิเอาผิดยามนั้น
โอเค คันกบมักปานนี้ข่อยว่าบ่เหลือ
เออ
แต่ว่าข่อยขอบวกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งได้บ่
เอาหยัง
แมลงสามเทื่อ
เว้ย ให้ฮอด 20 พุ้น
เฮ้ย มึงจะเบิ่งกบติ
เออ
บ่แม่นปลาตั๋ว
กบ ว่าเป็นกบตัวบักใหญ่พุ้นละโดดอะ ถ้ามันน้ำบ่อนปานเนี่ย ให้ 20 ให้ 20 เลย
กลัวมาเป็นน้ำค้างเหลืองแท้ <laughs> เตรียมตัวก่อน
ฟังเด้อ บ่ย้าน บ่ย้าน เอาขึ้นมาโลด คันขึ้นมาได้นั่นน่ะ คันได้ซะแน่
ถืก
ถืกปะ
บ่คือดอก สงสัยสิบ่ได้ลัก
บ่ได้ดอก มันสิบ่ได้จังใดดอก คันลัก คันได้ก็โพดเลยเว้ย
เฮ้ย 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 ได้อีหลี โอ้ย โอ้ย หมันเดี๋ยววะ ไปอาบน้ำไว้ 20 เทื่อ
ก็เงินมึงเหรอเว้ย
1,000 บาท อุ้ย สุดยอดเลยว่ะ